น็อต เดี๋ยวสิลูกมาคุยกับแม่ก่อนอย่าเพิ่งไป ข่าวดีมากๆเลยนะลูกพอดีเลยจังหวะนางไม้ไม่อยู่อ่ะถ้าเกิดแม่บอกแกน่ะแกต้องห้ามบอกนางไม้นะลูก
อะไรของแม่เนี่ยผมจะไปทำงานสายอยู่แล้วนะเดี๋ยวผมก็โดนหักเงินอีกหรอก จริงๆแล้วอ่ะแม่ก็ควรจะบอกไม้ด้วยนะครับ ถึงไม้จะเป็นแค่ลูกสะใภ้อ่ะแต่ไม้เขาก็ดูแลแม่เหมือนแม่แท้ๆของไม้เลยนะ
หรอแต่แปลกนะที่แม่ไม่เคยรักนางไม้เลยอ่ะ ช่างมันเถอะลูกไปทำงานสายวันเดียวจะเป็นอะไรไปเพราะตอนนี้บ้านเรากำลังจะรวยแล้วนะลูก
แม่หมายถึงอะไรอ่ะ ผมเป็นคนทำงานหาเช้ากินค่ำนะครับจะรวยได้ยังไงแม่ฝันไปถึงไหนแล้วเนี่ย
แกนี่ไม่รู้อะไรจริงๆเลยแกรู้ไหมตั้งแต่พวกแกแต่งงานกันฉันก็ไม่อยู่กับแกไม่เคยได้กลับต่างจังหวัดเลยแกก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าแม่น่ะมีบ้านมีที่มีทางที่ต่างจังหวัดอ่ะแล้วเมื่อเช้าน่ะผู้ใหญ่บ้านก็โทรมาเขาบอกว่าถนนจะตัดผ่านหน้าบ้านเราลูกแล้วเขาจะจ่ายค่าเสียหายให้เราตั้ง3 ล้านน่ะเนาะแกคิดดูสิแม่ดีใจมากเลยแม่ก็เลยยกให้แกไง แต่แม่ก็ต้องมีข้อแม้ว่าถ้าเกิดว่าแม่ยกให้แก แกก็ต้องเลิกกับนางไม้เมียแกโอเคไหม
จริงเหรอแม่ เราได้เงินมามันก็ดีเหมือนกันนะ ว่าแต่ ทำไมผมต้องเลิกกับไม้ด้วยอ่ะผมกับไม้ไม่ได้มีปัญหากันนะครับ
แกนี่ไม่รู้เรื่องอะไรจริงๆโง่หรือแกล้งโง่เนี่ยฮะแกลองคิดดูถ้าเกิดว่าแกไม่เลิกกับนางไม้มันก็ต้องมีส่วนกับเงินก้อนนี้สิน็อตแกบ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะฉันอายุขนาดนี้แล้ว50 กว่าแล้วนะไอ้เงินพวกเนี้ยฉันจะเอาไปทำไมยังไงฉันก็ต้องยกให้แกอยู่แล้วแล้วถ้าเกิดไม่เลิกอ่ะนางไม้ก็ต้องมาใช้เงินส่วนนี้ไงฉันไม่ยอมหรอก
แม่ครับนี่แม่พูดอะไรของแม่เนี่ยมันเกินไปแล้วนะ มายอ่ะไม่ใช่ว่าเป็นคนไม่ดีนะครับมายดูแลแม่กับผมดีมากแล้วตอนนั้นน่ะแม่ก็เป็นคนแนะนำมายมาให้ผมเองไม่ใช่เหรอครับ
ก็ตอนนั้นฉันไม่มีทางเลือกนี่ฉันก็เลยแกล้งโง่แกล้งเอ๋อไปอ่ะแล้วแกจำได้ไหมตอนที่แกแต่งงานกับนางไม้น่ะฉันโดนคนดูถูกแค่ไหนบ้านก็หาว่าลูกชายฉันตกถังข้าวสารเขาว่าฉันสารพัดอ่ะฉันก็เลยมองว่านางไม้คนนี้แหละที่มันสามารถยอมรับแกได้ทุกอย่างฉันก็เลยแกล้งให้แกแต่งงานกับมันไงแต่ตอนนี้เรารวยแล้วนะน็อตเราจะสนใจนางไม้ทำไม แล้วที่สำคัญที่สุดแกเคยไหมเคยมองหน้าลูกชายแกไหมมันหน้าไม่ได้เหมือนแกสักหน่อยเลยฉันยังอดสงสัยไม่ได้เลยว่านางไม้มันท้องกับคนอื่นหรือเปล่าเนี่ย
แม่พูดอะไรของแม่เนี่ย ยิ่งแม่พูดยิ่งเพ้อเจ้อไปกันใหญ่แล้ว มายเขารักผมเขาซื่อสัตย์กับผมคนเดียวมายไม่ทำแบบนั้นหรอกครับแม่ส่วนลูกอ่ะก็คงได้เชื้อตาของมายมานั่นแหละ
ฉันไม่แน่ใจอยู่ดีแหละ ไม่รู้นะทุกครั้งที่มีคนทักว่าหลานฉันหน้าไม่เห เหมือนแกน่ะฉันโคตรเจ็บใจเลยแล้วฉันก็อยากจะไปตรวจ DNA ให้มันรู้แล้วรู้รอดอ่ะไม่รู้แหละถ้าเกิดว่าแกไม่เชื่อฉันหรือว่าแกไม่พาฉันไปตรวจนะฉันจะพาหลานชายฉันไปตรวจคนเดียวเองเพราะว่าฉันไม่เคยเชื่อนางไม้ฉันเชื่อแกคนเดียวไอ้น็อต
แม่ครับแต่ผมว่า
น็อต ฉันจะบอกอะไรให้นะตรงๆเลยฉันไม่เคยชอบนางไม้เลยและตอนเนี้ยฉันก็รู้จักเด็กคนหนึ่งนะเขาเป็นเพื่อนลูกสาวฉันที่ต่างจังหวัดรับรองว่าเด็กคนนี้สวยน่ารักขาวหุ่นดีทุกอย่างแล้ววุฒิภาวะเขาน่ะเหมือนเด็กจบสูงๆมาเลยนะน็อต <laughs> แล้วอีกอย่างนะฉันเคยไปแอบเจอเขาแล้วด้วย ฉันเช็คมาเรียบร้อยเลยนะว่าเขาโสด 100% แต่ว่าฉันไม่เคยบอกเขาเลยว่าแกมีครอบครัวน่ะ รอให้แกเลิกกับนางไม้เมื่อไหร่ฉันจะพาเด็กคนนี้มาเจอแกเองเลยน็อต รับรองเลยว่าแกเห็นหน้าเขาเมื่อไหร่เนี่ยแกต้องชอบเขาแน่ๆน็อตเชื่อแม่
แม่ครับ ผมไม่มีวันทำแบบนั้นหรอกนะครับ ต่อให้ผมได้เงิน10 ล้าน30 ล้านหรือ300 ล้านผมก็ไม่มีวันทิ้งไมค์ แล้วแม่มั่นใจได้ไงครับว่าผู้หญิงคนนั้นของแม่ เขาจะดูแลแม่และดีกับแม่ได้เท่ากับไมค์ครับ
แกนี่มันดื้อรั้นจริงๆเลยนะฉันเป็นแม่แกฉันทำทุกอย่างเพื่อแกฉันจะทำให้แกเสียหายทำไมวะฮะ
แม่คงโดนหน้าตาน่ารักของเขาหลอกแล้วล่ะครับ ผมไม่รู้หรอกนะครับว่าเขาจะเก่งอะไรหรือนิสัยดีแค่ไหนอ่ะแต่มายอ่ะเขารักแม่มากนะครับเขาทำเพื่อครอบครัวของเรามามากแล้วอ่ะ แม่เองอ่ะก็ควรจะเห็นคุณค่าของมายบ้างนะครับ
เห็นน่ะมันเห็นแต่มันไม่มากพอ ไม่รู้แหละยังไงฉันก็จะพาเด็กคนนั้นมาเจอแกให้ได้ เอาแบบนี้ไหมน็อตแรกๆเจอกันอ่ะอาจจะเป็นเพื่อนกันก่อนแต่ถ้าเกิดว่าคบกันแล้วมันไม่คลิกหรือมันไม่ใช่อ่ะแม่ไม่บังคับแกอยู่แล้วโอเคไหม
แม่ไม่ต้องทำแบบนั้นหรอกนะครับ ไม่ว่าแม่จะพูดยังไงหรือจะพาใครมาหาผมผมไม่สนใจหรอกนะครับ ผมแค่ต้องการชีวิตแล้วก็ครอบครัวที่ดี ผมแค่อยากมีไมค์คอยอยู่เคียงข้างผม แม่คง มีความสุขไม่พอใช่ไหมครับ
น็อตน็อตไอ้น็อต ไอ้ลูกคนนี้พูดอะไรไม่เคยฟังเลยนะน็อตสักวันหนึ่งแกจะเสียใจที่ไม่ฟังฉันไอ้น็อต
ป้าฟ้า สวัสดีครับป้า
บิ๊ก ป้าถามอะไรหน่อยสิ เพื่อนแกที่เปิดคลินิกอ่ะมันยังรับทำ DNA ปลอมอยู่ไหม
ยังรับทำอยู่ครับป้ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ
ทำให้ป้าหน่อยสิ จัดการให้ป้าหน่อยนะ เดี๋ยวป้าจะโอนค่าขนมไปให้อ่ะ
โอ้ได้เลยครับป้าสบายมากครับหายห่วงครับผม
ไอ้น็อตมึงจะเสียใจที่ไม่ฟังกู
มายคุณบอกผมมาตามตรงว่าลูกคนนี้ใช่ลูกของผมจริงๆหรือเปล่า ถ้าคุณไม่อธิบาย งั้นต่อไปนี้เราไม่ต้องมาคุยกันอีก ตลอด3 ปีที่ผ่านมาผมเลี้ยงดูลูกคนนี้มาอย่างดี แต่สุดท้ายกลับไม่ใช่ลูกของผมงั้นเหรอ นี่คุณเป็นผู้หญิงแบบไหนกันแน่มาย
นี่คุณพูดเรื่องอะไรอ่ะ อันนี้มันอะไร ผลตรวจ DNA งั้นเหรอ นี่ น็อต คุณกำลังจะบอกว่า ลูกของเรา ไม่ใช่ลูกของคุณอย่างนั้นเหรอคุณพูดแบบนี้ได้ยังไงอ่ะลูกของเราก็คือลูกของเราสิ ตั้งแต่ที่เราคบกันจนเราแต่งงานกันฉันไม่เคยมีใครเลยนะฉันไม่เคยไปนอนหรือไม่มีอะไรกับผู้ชายคนอื่นเลยอะ ทำไมคุณถึงพูดแบบนี้อะ
นางไม้ ก็จะมาโกหกอะไรอีกฮะ ฉันทำการตรวจสอบ DNA เลยนะ แล้วผลมันก็ออกมาอย่างชัดเจนแล้วว่า เด็กคนนั้นน่ะไม่ใช่ลูกตาน็อตซะหน่อย และที่สำคัญน่ะใครๆเขาก็พูดถึงนั้นน่ะว่าเด็กคนนั้นหน้าตาไม่ได้เหมือนน็อตแม้แต่นิดเดียว แกจะมาพูดทำไมอีกนางไม้จะดื้อด้านทำไม มันไม่มีทางหรอกนะ ที่โรงพยาบาลจะให้ผลมาผิดอ่ะ
อ๋อ ไม่รู้ละ ว่าเพราะอะไร แม่พูดแบบนี้แม่ต้องการให้เราสองคนเลิกกันใช่ไหมคะแม่จะให้มายยอมรับผิดทั้งที่มายไม่ได้ทำอย่างนั้นเหรอคะ มันไม่ยุติธรรมเลยนะคะแม่
เลิกพูดได้แล้ว ฉันไม่อยากได้ยินอะไรทั้งนั้นอ่ะ ออกไปจากชีวิตลูกชายฉันได้ละ แล้วแกก็ต้องหย่ากับลูกชายฉันด้วยนะ นางไม้เอ้ยที่นี้แหละแกได้อับอายขายขี้หน้าคนไปทั่วแน่
แม่รู้ตัวไหมคะ ว่าตอนนี้แม่กำลังพยายามจะแยกเราสองคนออกจากกันพยายามที่จะแยกลูกออกจากพ่อแม่ทำแบบนี้ได้ยังไงคะสิ่งที่แม่ทำเนี่ยแม่ไม่คิดถึงความรู้สึกของพวกเราบ้างเลยเหรอมันไม่ง่ายเลยนะคะ กว่าเราสองคนจะมีทุกวันนี้ได้ กว่าเราสองคนจะได้แต่งงานกันอะ แล้วลูกของมายเขาก็ยังเล็กอยู่อะเขาเพิ่ง3 ขวบเองนะคะแม่ นี่แม่จะมายัดเยียดให้มายเป็นผู้หญิงแบบนั้น แล้วก็เดินออกไปต้องออกไปเลี้ยงลูกคนเดียวอย่างนั้นเหรอคะ มันไม่ง่ายหรอกนะคะ
จะง่ายหรือไม่ง่ายน่ะฉันก็ไม่สนหรอก ในเมื่อผล DNA มันก็ชัดอยู่แล้วว่าไม่ใช่ลูกตาน็อตอ่ะจะดื้อด้านทำไมแกเตรียมตัวออกไปให้พ้นจากชีวิตลูกชายฉันได้แล้ว
คุณ นี่คุณก็เชื่อในสิ่งที่ แม่คุณบอกอย่างนั้นเหรอ คุณเชื่อในผลตรวจ DNA นี่จริงๆเหรอ ได้ ในเมื่อคุณไม่พูดอะไรเลยแบบนี้ ฉันยอมก็ได้ เดี๋ยวฉันจะยอมเดินออกไปจากบ้านหลังนี้ แล้วก็ไปใช้ชีวิตอยู่กับลูกแค่สองคน
หยุดได้แล้ว ทั้งคู่เลย ไม่ นั่นคือลูกของผมจริงๆผมเชื่อแบบนั้น แม่ครับ แม่เลิกพูดถึงเรื่อง DNA สักที เดี๋ยวรอลูกผมเลิกเรียนเมื่อไหร่ผมจะพาลูกไปตรวจ DNA เอง ผมจะได้เห็นกับตา ผมจะไม่ยอมให้แม่มาทำร้ายครอบครัวผมอีกต่อไป
น็อตน็อตน็อตพน็อตโถ่ย
แม่มีอะไรจะแก้ตัวอีกไหมครับ
อ๋อ น็อต ไม่แม่ขอโทษนะลูกแม่ผิดไปแล้วอะ ที่แม่ทำทุกอย่างก็เพื่อแกนะน็อตแล้วแม่ก็อยากให้แกฟังแม่บ้างอะ
แม่ครับตั้งแต่ที่แม่เริ่มพูดเรื่องนี้ผมก็ได้ตัดสินใจแล้วครับว่าจะให้แม่กลับไปอยู่บ้านต่างจังหวัดแล้วก็ไปเอาเงินอะไรของแม่ไม่รู้3 ล้านแม่เอาไปเลยครับแล้วผมก็จะไม่กลับไปหาแม่ผมจะไม่สนใจแม่อีกต่อไปแล้วครับ
ไม่เอาน็อตอย่าทำแบบนี้นะลูกแม่บอกเลยไงแม่ผิดไปแล้วแม่ยอมรับผิดอ่ะแม่ไม่อยากอยู่คนเดียวอะน็อตแม่ไม่อยากทำอาหารเองไม่อยากดูแลบ้านอ่ะนะแม่ขอโทษนะไม้น็อต
แม่ครับ ผมขอร้องเลยครับแม่กลับไปอยู่ที่นั่นเถอะ ผมอยากให้แม่เข้าใจแล้วก็ยอมรับความเป็นจริงบ้าง มาย พี่ขอโทษมายด้วยนะ ที่พี่ ไม่ได้ฟังเหตุผลจากมายเลยมาถึงก็โวยวายใส่มายทะเลาะกับมายอย่างเดียวเลยอะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ความจริงมันก็คือความจริงอยู่แล้ว คนที่เขาทำผิด เขาก็รู้ตัวเองว่าเขาผิดตั้งแต่แรก
เราขึ้นห้องกันเถอะ ปล่อยให้แม่ได้สำนึกผิดบ้าง
ค่ะ
น็อตน็อตไม่ใช่แบบนี้สิน็อตไม่ลูกแม่ขอโทษน็อต โอ้ย ไม่น่าหาเรื่องเลย
ถึงจะโกหกด้วยความหวังดีก็ไม่ควรทำเพราะการโกหกมันจะก่อให้เกิดความเข้าใจผิด